เจ้าหญิงกราเซล่า ท่านจะเป็นเจ้าสาวของข้าได้หรือไม่
นั่นไม่ใช่ผม ผมไม่ได้พูด
ท่านพูดอยู่ชัดๆ และข้าจะเป็นเจ้าสาวท่าน เดี๋ยวนี้ ยกเลิกการประลอง ข้ากับเคอร์บี้จะอภิเษกแล้ว อยากให้เจ้าไปด้วยนะ แต่เจ้าคงจะต้องไปติดคุกก่อน
ไม่นะ บาร์บี้
ไปเถอะ
ผู้หญิงนี่แปรปรวนจริงๆนะ คิดแบบนี้แล้วกันเซน อีกไม่นานเรื่องนี้ก็จบ และท่านก็จะได้รักษาแผลใจกับ ใครสักคน
เราต้องสลัดโซ่แห่งความรักให้หลุด
มันต้องมีทางหนีออกไปสิ แครี่ ในกระเป๋ามีอะไรบ้างอะ
นี่กะเอาไว้กัดกลาเซล่าเลยนะเนี่ย อู้ทีนี้ก็ลองเชือกดู นี่ เอาละคราวนี้ข้าขอโฮมรันเลยแล้วกัน
พอแล้ว จะใช้ไม้เบสบอลเหรอ
อ่าฮะ
ดีมาก งั้นก็ฟาดให้พังไปข้าง
ข้าว่าไม่ได้ผลน่ะ
ไม่มีเวทมนต์จากรองเท้าสีสวยเหรอ
ใช้ในกรงโทสะไม่ได้นะ
งั้นก็จบกัน เราล้มเหลวเหรอเนี่ย
ไม่หรอกเธอทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วนะเราพยายามแล้ว
แต่มันก็ยังดีไม่พอ ตอนนี้เราอยู่ในคุกใต้ดิน และถึงวันหนึ่งเราจะออกไปได้ เคนก็จะ แต่งงานแล้ว และต้องอยู่ลอสแองเจลิส ตลอดกาล เธอขำฉันเหรอ
<laughs> ฉันขอโทษคือว่าถ้าเมื่อวานเธอบอกฉันว่าเราจะต้องติดอยู่ในกรงด้วยกันไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้ ฉันว่าเราต้องฆ่ากันตายแน่ แต่ตอนนี้ฉันก็ไม่ได้ดีใจหรอกนะ แต่ว่าได้มาอยู่กับเธอ มันก็ไม่เลวนักหรอก
<laughs> ฉันก็อยากจะพูดเหมือนกัน ก็ตอนนี้ถ้าฉันต้องติดอยู่ในกรงกับใครสักคนน่ะ ฉันก็ดีใจที่เป็นเธอนะ หมายถึงในทางที่ดีเนี่ย <laughs> ทำไมเราถึงโกรธกันแต่แรกนะ ฉันรู้สึกตั้งแต่เจอใหม่ๆอะว่าเธอไม่ชอบฉันเลย
พูดเป็นเล่น ตรงข้ามเลยต่างหากล่ะ ตอนเจอกันครั้งแรกเธอคิดว่าฉันไม่ดีพอสำหรับเธอ